بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความเมตตาปราณี จากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุกท่านทุกคน เราห่างหายกันไปสองคาบนะครับนะสองคาบ ด้วยกับโทรศัพท์ของนะโทรศัพท์ของคุมัดนี่มันมีปัญหานะมันมีปัญหาเรื่องของการโหลดลง YouTube เวลาอัดวิดีโอแล้วเนี่ยมันมันตัดนะอัดอัดอยู่มันตัดแล้วมันก็บอกว่าความจำของท่านเต็มแล้วประมาณนี้นะก็มาต่อกันนะมาต่อกันจากคาบก่อนหน้านี้นะคาบก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้มันก็ใกล้ที่จะสอบนะใกล้ที่จะสอบเก็บคะแนนกลางภาคแล้วนะใกล้ที่จะสอบเก็บคะแนนกลางภาคนะครูมัดอาจจะทำข้อสอบสักสิบข้ออินชาอัลลอฮ์นะครูมัดอาจจะทำข้อสอบสักสิบข้อให้เราทำกันในคลาสรูมนะนะให้เราทำกันในคลาสรูมเป็นข้อสอบง่ายๆนะข้อสอบที่เช็คว่าใครเข้าเรียนไม่เข้าเรียนว่างั้นนะข้อสอบที่จะเช็คว่าใครเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้างนะสักสิบข้ออินชาอัลลอฮ์นะเราก็เข้าไปทำกันนะเพื่อเป็นการเก็บคะแนนสะสมไปนะพอเวลาปลายภาคแล้วเราจะได้คะแนนที่ดีๆอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์นะเราอาจจะต้องเรียนกันในรูปแบบนี้ไปอีกสักพัก พักใหญ่ๆเลยแล้วนะครับนะสักพักใหญ่ๆเลยเพราะในตำบลท่าอิฐตอนนี้นะเหตุการณ์ก็ไม่สู้จะดีนะทำให้โรงเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเรียนตามปกติได้อีกนานแหละถ้าที่อื่นเปิดก็ท่าอิฐก็ยังแหละนะเพราะท่าอิฐเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะก็ไม่เป็นไรเรียนที่ไหนก็เหมือนกันนะ นะถ้ามันเป็นการเรียนไปเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา นะเรียนไปเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา อ่ะจากคราวที่แล้ว นะคราวที่แล้วนี่ เราหยุดกันตรง เตรียมสมุดปากกาจดนะครับจดไม่มากวันนี้จดไม่มาก นะแต่ต้องจดนะต้องจดจดไม่มากแต่ต้องจดคราวที่แล้วเนี่ยเราจบกันตรงอัลวาญิบูฟีฮักกิลลาฮิตะอาลา ตัฟซีลัน นะอัลวาญิบู อัลวาญิบูฟีฮักกิลลาฮิตะอาลาตัฟซีลันอิชรูนะซิฟะตัน นะบรรดาซิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮ์ตะอาลา นะที่เราต้องเรียนกันแบบรายละเอียดเนี่ย นะที่เราต้องเรียนกันแบบเป็น รายละเอียดนะมีอยู่ยี่สิบซิฟะ นะมีอยู่ยี่สิบซิฟะ นะ มีอยู่ยี่สิบซิฟัต อ่ะซิฟัตที่หนึ่ง ต่อจากคราวที่แล้วนะซิฟัตที่หนึ่ง ค่อยๆเขียนไปนักเรียน หนึ่ง อัล วูจูดู หนึ่ง อัล วูจูดู วูจูดเนี่ย นะวูจูดหมายถึงที่เราท่องมาก็คือวูจูด ก็คือ อัลลอฮฺตะอาลา ทรงมี นะอัลลอฮฺตะอาลาทรงมี นะอัลลอฮฺตะอาลาทรงมี นะ อัลลอฮฺตะอาลาทรงมีเรียนจดแค่คำว่าวูจูดพอ นะวูจูดเนี่ยนะอัลลอฮฺตะอาลาทรงมี นะความหมายของมันก็คือซาตของอัลลอฮฺตะอาลานะมีแน่นอน นะคือซาตของอัลลอฮฺตะอาลานะ มีแน่นอน นะซาตของอัลลอฮฺตะอาลามีแน่นอน แล้วหลักฐานในเรื่องการมีของอัลลอฮฺตะอาลาล่ะ นะหลักฐานในเรื่องการมีของอัลลอฮฺตะอาลาล่ะ อะไรล่ะคือหลักฐานที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลามี คำตอบก็คือ การที่การมี นะคือการที่บรรดามัคลุกสิ่งที่ถูกสร้างต่างๆนี่มันปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ย ปรากฏขึ้นมาให้เป็นที่ประจักษ์ชัดของเราเนี่ยประจักษ์ชัดกับตัวเราที่ทุกวันนี้ที่เราเห็นเนี่ย เนี่ยคือหลักฐานว่าจะต้องมีผู้สร้างอย่างแน่นอน นะจะต้องมีผู้สร้างอย่างแน่นอน ถ้าหากไม่มีผู้สร้าง สิ่งเหล่านี้ต้องไม่มีอันนี้เบส อันนี้สติปัญญาที่ที่สมบูรณ์สติปัญญาที่ไม่ได้ นะไม่ได้บกพร่องเนี่ยมันจะต้องตัดสินไปในแนวนี้มันจะต้องตัดสินไปในแนวว่าสิ่งนี้จำเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ เมื่อสิ่งที่ถูกสร้างมันมีขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันวาญิบมันจำเป็นสติปัญญาต้องตัดสินว่ามันจำเป็นมันจะต้องมีผู้สร้างอย่างแน่นอนมีเห็นไหมมีผู้สร้างอย่างแน่นอน ง่ายๆนะ เมื่อปรากฏสิ่งที่ถูกสร้างมันเห็นชัดเด่นอยู่ขนาดนี้เนี่ย มันก็ชี้ชัดว่าจะต้องมีผู้สร้างมีผู้สร้างเนี่ยคือประการแรกซิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาจะต้องวูญูดจะต้องมีนะจะต้องมีมีเนี่ยอะไรล่ะมีเนี่ยคือซาตของอัลลอฮฺตะอาลาต้องมีอย่างแน่นอนนะซาตของอัลลอฮฺตะอาลาต้องมีอย่างแน่นอนนะอายะกุรอานที่อายะกุรอานที่มามาตอกย้ำมาบอกในสิ่งที่สอดคล้องกับสติปัญญาของเราก็คือนะอายะกุรอานที่บอกว่าวัลลอฮุคอลากอกุมนะอัลลอฮ์นั้นได้สร้างพวกท่านทั้งหลายวามาตะมาลูนนะและสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนั้นได้กระทำกันนะและสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนั้นได้กระทำกันอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างทั้งนั้นนะอัลวูญูดนะสรุปง่ายๆนะเรียนนะเข้าใจนะอัลวูญูดแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีมีหมายความว่าอย่างไรหมายถึงซาตของอัลลอฮ์ตะอาลานะมีอะไรคือหลักฐานว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีก็คือสิ่งที่ถูกสร้างที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นหลักฐานว่าจะต้องมีผู้สร้างอย่างแน่นอนนั่นซีฟัตที่หนึ่งคือมีอ่าเอาเข้าใจแบบนี้ก่อนนะนะเข้าใจแบบพื้นฐานแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวมสองเราจะจดเยอะนะมากกว่านี้สักนิดนึงในเรื่องของวูญูดเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาเรื่องวูญูดตอนมสองแต่ว่าเราก็จะจดมากกว่านี้สักนิดนึงในเรื่องของวูญูดนะวันนี้เอาความความเข้าใจแบบนี้ก่อนต่อมาซีฟัตที่สองนะซีฟัตที่สองอัลกีดามุอัลกีดามุนะกีดัมที่เราท่องมากีดัมเนี่ยมันแปลว่าอะไรกีดัมแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเดิมอัลกีดามุนี่แปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเดิม นะอัลกิดามูเนี่ยแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเดิมหมายถึง นะ เราจดแค่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเดิมพอนะที่เหลือก็ฟังการอธิบาย อัลกิดัมเนี่ย นะกิดัมนี่หมายถึง ไม่มี จุดเริ่มต้นของการมี นะไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะอาจจะฟัง ฟังฟังยากสักนิดหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากนะมันเป็นความเข้าใจที่เราต้องต้องต้องตั้งใจสักนิดหนึ่ง ไม่มีจุดเริ่มต้นของการมีหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลามีขึ้นมานะโดยที่ไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี ไม่มีจุดเริ่มต้นอัลลอฮฺตะอาลาทรงเดิมไม่มีใครสร้างอัลลอฮฺตะอาลา นะไม่มีใครสร้างอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ไม่มีใครสร้างอัลลอฮฺตะอาลานะเรียกว่าไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะ อายะกุรอานกล่าวว่า ฮุวัลอาวะลุ ฮุวัลอาวะลุ พระองค์นั้นนะ อาวะลุ นะ ไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะฮุวัลอาวะลุ นะ พระองค์นั้นนะไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี อาวะล หลักฐานล่ะ หลักฐานที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงกีดัมหลักฐานที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้น นะไม่มีจุดเริ่มต้นของการมีหากอัลลอฮฺตะอาลาไม่กีดัมแล้ว นะสรรพสิ่งทั้งหลายบนหน้าโลกนี้จะไม่มีขึ้นมานะจะไม่มีแต่สรรพสิ่งทั้งหลายที่เราเห็นอยู่บนหน้าโลกนี้เนี่ยมันปรากฏขึ้นมาชัด งั้นแสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นต้องทรงเดิม นะ ปรากฏว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นต้องทรงเดิม นะ ในเบื้องต้นนี้ให้นักเรียนเข้าใจว่าคำว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเดิมหมายถึง นะเอาแค่ตรงนี้พอคำว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเดิมหมายถึง ไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี นะเอาแค่นี้ก่อน นะวันนี้เอาแค่สามสิฟัตนะขออีกสิฟัตหนึ่ง ซิฟัตต่อมา อัลบากออู อัล บากออู นะ อัลบากออู อัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์ทรง ถาวร นะอัลลอฮ์ทรงถาวร นะ อัลลอฮ์ทรงถาวร นะอัลลอฮ์ทรงถาวร คำว่าถาวรหมายถึง ไม่มีจุดสิ้นสุดของการมี นะไม่มีจุด สิ้นสุด ของการมี นะคำว่าถาวรนี่คือไม่มีจุดสิ้นสุดของการมีคือมีไปแบบอาบาดันอาบาดา ไม่มีจุดสิ้นสุดของการมี นะ นักเรียนดูสองข้อนี้นะระหว่างกีดัมกับบอกอ กีดัมเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลามีมาแต่เดิม นะมีโดยที่ไม่มีคำว่าไม่มีมาอยู่ก่อน มนุษย์เราเนี่ยนะ ก่อนจะมีขึ้นมาเนี่ยมันมีคำว่าไม่มีมาอยู่ก่อน เรานะ่ะฉันเนี่ยเกิดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดน่ะฉันยังไม่มีฉันไม่มีอยู่หน้าแล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ฉันจึงมีขึ้นมาแบบนี้เราเรียกว่ามีจุดเริ่มต้น แล้วอยู่ไปสักพักหนึ่งอายุหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแล้วฉันก็ตายลงไปดังนั้นมีคำว่าไม่มีมาต่อท้าย นะแสดงว่าฉันเนี่ยนะไม่บอกอแล้วก็ไม่กีดำแต่อัลลอฮฺตะอาลานะกีดำอัลลอฮ์มีมาแต่เดิม แล้วก็มีโดยอะไรล่ะบอกอมีโดยที่ไม่มีคำไม่มีมาต่อท้าย นะคือมีไปตลอด คำว่ากีดำเออคำว่าบอกอ นะบอกอคือมี นะ โดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ของการมี คำว่าบอกอเนี่ย นะมีโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดของการมีคำว่าบอกอกีดัมบอกอเป็นคุณลักษณะของพระเจ้า ถ้าถ้าพระเจ้าไม่มีสองลักษณะนี้จะไม่ปรากฏมัคโลกจะไม่ปรากฏสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมด ถ้าพระเจ้าไม่มีสองคุณลักษณะนี้จะไม่ปรากฏสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมด นะ จำไว้นะกีดัมกับบอกอกีดัม ปฏิเสธ จุดเริ่มต้นของการมีบอกอปฏิเสธจุดสิ้นสุดของการมี อ่าเอาเข้าเอาเอาคร่าวๆเอาเข้าใจแค่นี้พอ กีดัมปฏิเสธ จุดเริ่มต้นของการมีบอกอปฏิเสธการสิ้นสุดของการมี อ่า อืม นะ นะ บะกอ กับกีดัม นะกีดัมปฏิเสธจุดเริ่มต้น บะกอ ปฏิเสธ นะ ปฏิเสธ จุดสิ้นสุดของการมี นะ อืม โอเค นะ กี่นาทีแล้ว สิบห้านาทีแล้ว นะสิบห้านาที ดังนั้น ทบทวนนะ นะทบทวน นะบทนี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยกับอัลวาญิบูฟีฮักกิลลาฮิตะอาลาอิจมาลัน วะฮุวัตติซอฟุฮูบิกุลลิกะมาลิน อันดับแรกเราต้องอีหม่านก่อนว่านะอันดับแรกเป็นการอีหม่านแบบสรุปนะก็คืออัลลอฮฺตะอาลานะมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์ทั้งหมด นะอัลลอฮฺตะอาลานะมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์ทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีคุณลักษณะที่บกพร่องใดๆเลย นะลักษณะใดก็ตามที่ไม่คู่ควรสำหรับพระเจ้านะอัลลอฮฺตะอาลาไม่มี นะแต่ลักษณะใดที่มันสมบูรณ์ที่มันนะคู่ควรสำหรับอัลลอฮฺตะอาลานะอัลลอฮฺตะอาลามีทั้งหมดและจำเป็นต้องมีด้วย นะเช่นอัลรอฮ์มาน นะอัลรอฮ์มานอัลกอฮาร อัลฮากิมนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันวาญิบมันจะต้องมีที่อัลลอฮฺตะอาลาอย่างแน่นอน นะ ดังนั้น แล้วนักวิชาการก็แยกแยกแยกซีฟัตออกมาเป็นซีฟัตที่เราจะต้องจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะเป็นซีฟัตวาญิบ นะยี่สิบประการที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบตัฟซีลันเป็นการเรียนรู้แบบราย ละเอียด นะ ต่อมาดังนั้นเราก็เข้ามามาหัวมาซีฟัตที่หนึ่งก็คืออัลวูญูด คือมี ซาตของอัลลอฮฺตะอาลานะมีแน่นอนหลักฐานก็คือการที่ ปรากฏสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันชี้ชัดว่าจะต้องมีเห็นไหมมันชี้ชัดว่าจะต้องมี ผู้สร้างอย่างแน่นอน นะวูญูด ส่วนซีฟัตต่อมากีดัม นะกีดัมเป็นการปฏิเสธจุดเริ่มต้นของการมี ส่วนบอกอเป็นการปฏิเสธ จุดสิ้นสุดของการมี ฮุวัลอาวะลูวัลอาคิรุอายะกุรอานกล่าวแบบนั้นฮุวัลอาวะลูวัลอาคิรุ นะ การมีของอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีโดยที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและมีไปโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดของการมี นะ เพราะอย่าลืมว่า อะกีดะห์เหล่านี้มันได้มาจากอัลกุรอานนะได้มาจากอัลกุรอานได้มาจากกุรอาน นะได้มาจากอัลกุรอาน สามซิฟัตนะนักเรียนจำให้ดีนะ นะนักเรียนจำให้ดีสามซิฟัตวูญูดกิดัมบะกอ นะสามซิฟัต อินชาอัลลอฮ์ นะ คาบต่อไป นะคาบต่อไปเราก็ต่อที่ อัลมุคอลาฟะตุฮุตะอาลาลิลฮาวาดิษ วะกิยามุฮุตะอาลาบินัฟซิ นั่นแหละนะอย่างที่บอกไปตอนต้นคาบนะว่าเดี๋ยวครูมัดจะออกข้อสอบสักสิบข้อ นะข้อสอบสักสิบข้อ นะให้ทำใน Google Classroom นะ Google Classroom อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวจะบอกล่วงหน้าว่าจะทำวันไหนสอบวันไหนนะเราก็แค่เข้าไปใน Google Classroom นะเข้าไปดูว่าครูมัดสั่งเอ่อคำสอบเข้าไปแล้วทำให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ครูมัดจะตามมามาเช็คชื่อเองอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์ นะ สุดท้ายนี้ก็ นะขอให้เราดูแลรักษาตัวของเรา นะให้ดีรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบต่อครอบครัวเราเนี่ยนะ มือเราเนี่ยมือมือเราตอนเนี้ยไอ้มือเราที่เราใช้ตอนเนี้ยมันเป็นตัวนำ นำเชื้อโรคเข้ามาในบ้าน นะล้าง ล้างทุกครั้งที่จะไปจับอะไรก็ตามนะ นะให้ให้นึกว่าทุกที่มันมีเชื้อโรค ในตอนนี้นะนึกให้ทุกที่มันมีเชื้อโรคล้างมือบ่อยๆ นะล้างมือบ่อยๆอินชาอัลลอฮ์นะอินชาอัลลอฮ์ นะ นะเราจะไม่พบกับ นะเชื้อโรคที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์